ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน Open Source รามานายนะครับพระราม 9 นะที่ส่ง เกมนี้ให้ลุงแมวได้เล่นนะครับผม Spider-Man 2 นะที่ลุงแมวอยากเล่นมากๆนะเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับเพราะว่า เสียงรีวิวเนี่ยดีมากนะใครก็ว่ากันแล้วก็ในภาคนี้เป็นภาษาไทยด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับถ้าไม่ส่งมาก็คง ไม่มีโอกาสได้เล่นนะแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ทำวิดีโอมาแบ่งปันท่านผู้ชมในวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ในวิดีโอนี้นี่อีกอันนึงก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะเสียงลุงแมวจะ <coughs> ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเสียงเป็นหวัดนะครับเพราะว่าก็เป็นไข้นะเมื่อวานนี้โอ้โหไข้พีคเลยนะครับ 39.5 นะเกือบ 40 นะครับก็ แต่ว่าตอนนี้อุณหภูมิลดลงมาแล้วนะครับก็เหลือปกติแล้วนะ36 37 ก็โอเคแล้วโอเคนะแต่ว่าก็ยังมีอาการเป็นไข้อยู่นะครับแต่ก็ต้องรีบมาทำวิดีโอตัวนี้นะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวความรู้สึกจะลืมไปซะก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไม่อินนะเดี๋ยวไม่อินนะก็อยากมาแบ่งปันกันนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างนะ หลักๆในวิดีโอนี้เนี่ยก็อยากจะคุยว่าตัวเกม Spider-Man 2 สัมผัสแรกที่ลุงแมวเล่นเนี่ยลุงแมวคิดยังไงบ้างนะครับแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างเพราะว่า ลุงแมวมีความเห็นที่อาจจะแตกต่างนะกับสื่อหลายๆสำนักนิดนึงนะเป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกันนะครับอย่างแรกถามว่าเกมนี้สนุกไหมนะครับแล้วก็ น่าซื้อน่าเล่นหรือเปล่าเนาะ ก็ต้องคุยเลยว่าเล่นครั้งแรกนะครั้งเดียวนะครับเปิดปุ๊บเล่นอ่ะเล่นจนแบตหมดเลย <laughs> ใช่ใช้เวลาไปประมาณไม่รู้เล่นจนแบตหมดอะแต่ว่าก็ไม่ได้ชาร์จเต็มไว้นะหมายถึงตัว controller ครับก็น่าจะใช้เวลาไปประมาณ ลุงแมวว่า3ชั่วโมงต่อเนื่องอะไรทำนองเนี้ยจำได้ว่าเล่นเที่ยงคืนหรือก่อนหน้านั้นหน่อยนึงเนาะไปถึงประมาณตี 3ก็ยังไม่หยุดอ่ะ ก็แสดงว่าเป็นเกมที่สนุกมากอันหนึ่งนะความสนุกของตัว Spider-Man อ่ะมันคือการได้ action แบบเตะต่อยตีหลบเนาะโดยการใช้ combo ท่าต่างๆนะครับก็จะฟินอยู่นะแล้วก็ภาคนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับแล้วก็กราฟิกก็โอเคนะคือพูดง่ายๆคือถ้าใครมี PlayStation นะลุงแมวก็ยังมองว่าเกมเนี้ยเป็นหนึ่งในเกมที่น่าซื้อหามาเล่นนะครับมันโอเคเลยนะมันเจ๋งมากทีเดียวนะครับก็สนุกเพลิดเพลินแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเล่นวันหยุดนะมี วันหยุดยาวต่อกันอย่างเงี้ยเล่นเกมเนี้ยลุงแมวว่าน่าจะใช้ได้นะแล้วก็เป็นสไตล์โซนี่เลยอะสไตล์ PlayStation เลยนะครับเป็น Open World เนาะเกมโลกเปิดมี Main Quest ให้เราทำใช่ไหมทำนู่นทำนี่ตามเนื้อเรื่องไปนะครับกิจกรรมแล้วกันให้ทำนะเก็บนู่นเก็บนี่เพลิดเพลินนะครับมีครบทุกอย่างนะแต่ว่าในระหว่างที่เล่นน่ะไม่รู้คิดเหมือนลุงแมวหรือเปล่านะลุงแมวมีหลายประเด็นเหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้นะอย่างแรกเนี่ย ลุงแมวรู้สึกว่าเกมเนี้ยกราฟิกอ่ะมันเป็นเกม Exclusive ใช่ไหมเฉพาะ PS5 เนาะแล้วก็มีความคาดหวังว่ามันจะต้องสุดขีดนะเปิดมาแล้วจะโอ้โหแบบอื้อหืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสัมผัสแรกที่เปิดมาคือรู้สึกว่ากราฟิกไม่รู้สึกว่ามันสุดขีดนะแล้วยังคิดอยู่ด้วยซ้ำว่าเอ๊ะหรือว่าอันนี้แบบแทงกักนะเพื่ออีกหน่อยจะ downgrade ไปเป็นเวอร์ชัน PS4 ด้วยหรือเปล่านะครับคือมันมีทั้งบางส่วนที่กราฟิกตะการตามากๆนะครับแบบดูแล้วโอ้โหกราฟิกสวยมากนะครับแต่ก็จะมีบางส่วนนะที่กราฟิก ค่อนข้าง เฉยๆแล้วก็ออกไปทางล้าสมัยอย่างเช่นน้ำอย่างเงี้ยตัวน้ำในหลายฉากนะครับในช่วงแรกๆนะก็รู้สึกเลยโอ้โหมันไม่เหมือนที่เราคาดคิดว่าจะได้เล่นกับของตัว Play 5 Exclusive ของ Play 5 เนาะซึ่งถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับภาคเก่าๆอะรู้ไหมรู้สึกว่า Miles Morales อะกราฟิกสวยงามกว่านี้รู้ไหมไม่รู้คิดไปเองป่ะนะทำให้อดคิดไม่ได้นะถึงหลายๆเกมนะครับที่เป็น เกม Exclusive นะของ PlayStation เองนะ The Last of Us อย่างเงี้ยนะหรือว่าน้อง Aloy นะครับผมอันนั้นน่ะกราฟิกอะสวยงามจริงๆนะแล้วก็รู้สึกได้ว่ามีความเท่ากันคือมาตรฐานของกราฟิกตลอดทั้งเกมอะมีความเท่ากันนะครับแต่ว่าของ Spider-Man 2 เนี่ยมันมีบางฉากที่มันสวยมากๆนะ ส่วนใหญ่จะเป็น ฉากตอนอยู่ในเมืองเป็น interior เนาะกับบางส่วนที่พอเริ่มเป็นฉากใหญ่ๆ cutscene บางส่วนอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเป็น movie อันนี้ไม่เกี่ยวนะ movie render ยังไงก็ได้เนาะ คือความสม่ำเสมอเนาะของตัวกราฟิกตลอดทั้งเกมอ่ะคุณภาพมันอ่ะมันขึ้นขึ้นลงลงแต่ต่ำสุดก็ไม่ได้หมายความว่ามันแย่นะช่วงที่เรารู้สึกว่ากราฟิกมันไม่ค่อยโอเคมันก็ไม่ได้แย่แต่ว่าถ้าถามลุงแมวว่ามันเหมาะสมกับความเป็น Exclusive ของ Play 5 ไหมเนี่ยก็ไม่รู้สึกอย่างนั้นเท่าไหร่ยังรู้สึกว่า ทำไมมันไม่สวยไปตลอดโหมดที่ลุงแมวเล่นน่ะ ปกติลุงแมวจะเล่น 60 fps เป็นหลักนะครับแต่ว่าเกมนี้รู้สึกว่ากราฟิกมันไม่ไหวจริงๆ <laughs> คือเปิดเป็น 30 fps แหละแต่ว่าเขามีโหมด VRR ด้วยนะครับรองรับตัวจอ VRR เนาะแล้วก็รองรับ 120 Hz ก็เปิดหมดทำให้มันรู้สึกว่าไอตัว frame rate มันไม่ได้ตกมากมันอาจจะไม่ได้นิ่งเท่ากับ 60 fps นะแต่ก็พอไหวนะครับแลกมากับคุณภาพของกราฟิกที่ดีขึ้นอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่อาจจะสัก 20% นะแต่ว่าก็รู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วลุงแมว happy จะเล่นแบบนี้มากกว่านะครับสำหรับเกมนี้นะคือถ้าถามว่า สุดยอดของเกมสนุกเพลิดเพลินอันนี้มันผ่านไปแล้วเนาะมันเป็นเกมมาตรฐานขนาดนี้เนี่ยมันไปไกลกว่านั้นมากเนาะแต่เรากำลังคุยกันว่าแบบเฮ้ยมันจะไปถึง Game of the Year คุณภาพพวกนี้มันต้องมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคืออันนี้ไม่รู้ท่านผู้ชมคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างนะครับเรื่องที่2นะก็ การบังคับนะ 2-3 เรื่องนะครับ อันแรกคือการบังคับฉากแอคชั่นต่อยตีนะ เวลาเจอศัตรูแล้วต่อยตีกันนะถ้าเป็นภาคเก่าๆอ่ะบางทีอ่ะเราไม่ต้องเห็นศัตรูนะครับ แต่ว่าตัวสไปเดอร์แมนอ่ะจะแบบพุ่งเข้าไปนะ สมมติต่อยอยู่มุมนี้ใช่ไหมแต่เรารู้ว่ามีศัตรูอยู่อีกด้านอื่นอยู่เงี้ยนะ เราสามารถกดปุ๊บให้สไปเดอร์แมนพุ่งไปต่อยอีกด้านหนึ่งได้เลยนะ อยู่ที่นอกฉากที่เราไม่เห็นนั่นนะครับ คือพูดง่ายๆคือมันมีความฉลาดประมาณหนึ่งนะ แต่ว่าเท่าที่ลงมาเล่นตอนนี้เนี่ย คือบางทีอ่ะมันไม่ไปต่อให้ มันแบบจะต้องหันหน้าไปหาศัตรูอ่ะแล้วถึงจะพุ่งไปได้นะ ซึ่งมันหยุดความมันนะ มันหยุดความต่อเนื่องคอมโบที่มันต่อเนื่องเนี่ยลดไปประมาณหนึ่งไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นเพราะว่าลุงแมวยังไม่ได้ปลดล็อกความสามารถตัวละครไปหรือเปล่านะ หรือว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ แต่ก็รู้สึกว่า มีอย่างนี้อยู่เยอะเหมือนกันนะ เช่นเดียวกันพวก อาจจะเรียกว่า glitch ละกัน หรือว่าอาจจะเรียกว่าเป็นบั๊กอ่อนๆนะ เช่นเดินไป จะมีเนื้อเรื่องนะจะไปกดอย่างเงี้ยแต่เดินไปใกล้แล้วกดไม่ได้ คือพูดง่ายๆคือเหมือนกับเกมเนี่ยมันต้องการการ patch ให้มันมีความเนี้ยบมากขึ้น ยังไม่รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แบบ ต่อเนื่องกันมากๆครับ ซึ่งไอการทำแบบนี้หลายครั้งอ่ะจะรู้สึกว่าแทนที่มันจะแบบต่อเนื่องแล้วแบบมันสนุกเพลินต่อไปเหมือนกับเราดูหนังเรื่องนึงต่อไปได้เลยอย่างเงี้ยบางทีมันมีตะกุกตะกักยังไงบอกไม่ถูกแล้วมันไม่เนียบมากๆอ่ะคือลุงแมวก็อดเอาไปเทียบกับ The Last of Us ไม่ได้แล้วคือโหนั้นเนียบมากนะเราจำแทบจะไม่เห็นรอยต่อการความเนียบตรงนี้ยังหายไป ซึ่งแน่นอนเขาอาจจะ patch ในเวอร์ชั่นหลังๆนะแต่ก็ทำให้อดคิดไม่ได้ว่าเหมือน รีบหรือเปล่าหรือว่าเหมือนยังไม่ได้ finalize ตัวนี้หรือเปล่านะครับเช่นเดียวกับการควบคุมบังคับตัว Spider-Man โหนเนาะในมหานครนะอันนี้ก็คล้ายๆกันนะคือภาคนี้มันจะต่างตรงที่ว่ามันจะมีตัวบินแล้วกันนะก็คือนอกจากโหนได้ใช่ไหมมันจะมีให้กดสามเหลี่ยมนะครับเพื่อการบินนะทำให้การควบคุมตรงนี้ไม่ค่อยราบรื่นในการที่จะเคลื่อนไปในมหานครต่างๆอ่ะบางทีแบบมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่านะเวลากดเนาะแล้วลุงแมวมักจะกดอนาล็อกดึงลงด้วยในบางครั้งนะครับเหมือนกับติดมาจากภาคก่อนเนาะกดดึงลงปุ๊บอ่ะมันกลายเป็นตัวละครเราหันหน้ากลับมาแบบวิ่งไปทางหนึ่งใช่ป่ะพอกดลงปุ๊บมันหันหน้ากลับมาทางเนี้ย มันกลายเป็นกลับด้านนะเนาะซึ่งแล้วพอไปสัมพันธ์กับการใช้การบินอีกอย่างเงี้ยมันค่อนข้าง แปลกประหลาดคือผลลัพธ์ที่ออกมาในการควบคุมอ่ะมันไม่ได้ดั่งใจเนาะแต่ถ้าลุงแมวเล่นอ่ะก็คือมันจะสามารถดึงขึ้นต่อไปได้เนาะตัวสไปเดอร์แมนเนี่ยจะยังไม่แตะพื้นเนาะแต่ภาคเนี้ยพอวืบไปถึงจุดหนึ่งอ่ะ เรากดจำไม่ได้แล้วว่ากดอะไรแต่ว่ามันกลายเป็นว่าตัวสไปเดอร์แมนไปอยู่ที่พื้นแทนก็คือเลิกโหนนะก็ ไม่รู้ลุงแมวเป็นอยู่คนเดียวหรือเปล่านะแต่ลุงแมวรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าลุงแมวจำผิดหรือเปล่าทุกเกมภาคเก่าก็เป็นอย่างนี้หรือเปล่าลุงแมวก็เลยไปเปิด ภาค remaster นะภาคแรกนะครับมาเล่นก็ไม่เป็นนะก็คือควบคุมได้ลื่นไหลเลยนะครับแล้วคิดว่า Miles Morales ก็น่าจะเหมือนกันซึ่งอันนี้ก็อาจจะคิดได้2แบบนะคือก็ไม่ควรจะเอาภาคเก่ามาเปรียบเทียบในเชิงการควบคุมนะหรือ มันยังไม่ได้ปลดล็อกอันนี้ใครเล่นไปหลังๆแล้วมันมีการปลดล็อกการ โหนนะให้มันบังคับง่ายขึ้นหรือเปล่าเนาะหรือ3ก็คือว่าเพราะมันมีการเพิ่มโหมดการบินเข้ามานี่แหละการบินมันต้องบังคับอีกแบบเนาะมีแบบว่ากดขึ้นมันจะกลายเป็นลงกดลงมันจะกลายเป็นขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้การบังคับมันมีความซับซ้อนมากกว่าเดิมทำให้ความaccurate นะในการบังคับมันน้อยลงนะครับซึ่งอันนี้ส่งผลทันทีนะฉาก mission ไล่ล่ารถยนต์น่ะซึ่งมันมีเยอะเนาะเหมือนภาคแรกอ่ะก็โจรใช่ไหมแล้วก็ไล่ล่าเนาะเราก็ต้องไปไล่กวดโจรในเมืองอย่างเงี้ยมันทำได้ยากขึ้นนะครับคือพูดง่ายๆคือมันบังคับได้ยากขึ้นนั่นแหละมันไม่ค่อยเที่ยงตรงเท่าไหร่อันนี้คือสิ่งที่พบซึ่งอย่างที่บอกว่าถามว่า มันถึงขนาดว่าบังคับแย่มากๆไหมก็ไม่นะบอกโหนี่มันคือสุดยอดแห่งเกมเป็นหนึ่งใน Game of the Year อย่างเงี้ยไอเรื่องพวกนี้มันจะต้องถูกปรับปรุงนิดนึงนะให้มันเนียบกว่านี้นะครับก็ ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เหมือนกันนะเรื่องที่เขาชอบคุยกัน เวลาต่อสู้อ่ะเวลาแบบมีเนื้อเรื่องดำเนินไปแล้วแบบจะคุยกันไปตลอดเนาะคือถ้าเป็นฝรั่งฟังอาจจะเฉยๆนะแต่เราเป็นคนไทยใช่ไหมบางทีก็ฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเงี้ยต้องอ่านซับไปด้วยครับลุงแมวพบว่าการใช้หูฟังเล่นเกมนี้ดีกว่าการใช้ลำโพงนะลำโพงบางทีมันฟังไม่ออกว่าพูดอะไรกันนะใช้หูฟังก็ช่วยได้อันนี้ไม่มีอะไรอันนี้สำหรับลุงแมวเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาอะไรนะไม่ได้เป็นข้อบกพร่องหรืออะไรเพียงแต่ว่าอย่างนี้ก็มีเยอะเหมือนกันถ้าใครจะเล่นลองใช้หูฟังดู ส่วนอื่นๆนะในภาพรวมนะครับทั้งการเล่นนะความสนุกติดพันเนาะแล้วก็เนื้อเรื่อง ความแบบอารมณ์สไปเดอร์แมนอันนี้ชัดเจนมากเนาะคือถ้าใครชอบภาค1กับ Miles Morales อะภาคนี้ก็น่าจะชอบนะครับความเป็นสไปเดอร์แมนเต็มเปี่ยมเหมือนเดิมเนาะเหมือนเดิมแล้วก็ สนุกสนุกสนุกแน่ๆนะแต่ถามว่ามีอะไรแบบเปลี่ยนไปใหม่ไหมก็อาจจะไม่อย่างนั้นนะครับก็คือสไปเดอร์แมนที่เรารู้จักอ่ะก็เพิ่ม gadget เข้ามาเพิ่ม สีสันเข้ามาเนาะแต่ว่า core mechanic อะไรก็เหมือนเดิมแต่ไม่ว่ายังไงย้ำอีกทีว่าก็เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเนาะแค่สไปเดอร์แมนมีภาษาไทยนะครับแล้วก็เกมประมาณนี้เนาะเล่นบน PS5 แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับ กราฟิกประมาณนี้การบังคับได้แบบนี้เพลิดเพลินขนาดนี้นะยังไงก็คุ้มแล้วแต่ว่าจะไปถึงจุดที่เป็น Game of the Year หรือเปล่าครับลุงแมวเนี่ยลุงแมวยังไม่รู้สึกขนาดนั้นแต่ย้ำอีกทีว่านี่คือสัมผัสแรกอยู่นะสัมผัสแรกอยู่นะครับผมเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีโอเคใครเล่นแล้วนะครับเป็นยังไงเนอะ เจอปัญหามาที่ลุงแมวติดหรือเปล่าหรือติดอยู่ที่ลุงแมวคนเดียวนะก็แบ่งปันกันมาได้นะครับผม ขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่านนะขอขอบคุณร้าน Open Source Rama 9 อีกครั้งนะครับที่ส่งเกมนี้มาให้นะใครสนใจก็ลุงแมวใส่ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะไปส่องกันได้โอเคเจอกันใหม่วันถัดไปสวัสดีครับผม